เราเขียนพินัยกรรมไว้แล้วนะ เวลาเราจะตายให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นเขามาบริจาคทานบ้างน้อยห้ามให้เอาไปสร้าง หรูๆหราๆประดับศพคนเน่าเฟะอยู่ใน หีบเข้าใจไหมเราตายเน่าเฟะอยู่ในหีบเขาสร้างนั้นสร้างนี้อยู่อย่ามาทำนะ เราบอก เงินทั้งหลายที่เขานำมาบริจาคนี้ให้กรรมการเก็บรักษาไว้หมด พอเสร็จเรียบร้อยเหลือยกเงินนี้ซื้อทองคำ แล้วเข้าสู่คลังหลวงหมดเราจะเผาด้วยไฟเท่านั้นพอแล้วดีดผึ่งเลย ดีดอย่างแบบว่าไม่ต้องกลับมาเกิดอีกเราได้หัวใจเรามาได้57 ปีฟังที่ล่ะ เปิดอย่างนี้ไปคุยเป็นโม้ไป เขาหาอะไรอะไรได้เท่าไรเขาก็พูดสู่กันฟังได้แล้วหาของดีของดีแทบเป็นแทบไป บางทีจะสลบสลายก็มีแล้วได้ของดีของดีมาบ้างน้อยมาเล่าที่เราสลายฟังซึ่งต้องการของดีด้วยกันเท่านั้นแล้วผิดไปไหนล่ะ ไม่ได้ผิดใช่ไหมล่ะ การพูดนี่ก็พูดเป็นธรรมได้มากได้น้อยก็บอกได้มากน้อยนี่ได้เต็มหัวใจก็บอกเต็มหัวใจเต็มแล้ว57 ปีนี่ ตั้งแต่ทำกับใจเป็นเดียวกันมาได้57 ปี หลังวัดดอยธรรมเจดีย์เราบอกแล้ววันที่15 พฤษภาคม 2493บอกชัดเจนหลังวัดดอยธรรมเจดีย์เวลา5 ทุ่มนั่น นี่แหละฟ้าดินถล่มกิเลสขาดสะบั้นลงไปเลยไม่เคยมีกิเลสตัวใดมากวนใจเลย มีแต่ข้อบริสุทธิ์แต่เรื่องสังขารร่างกายมันอยู่ในท่ามกลางแห่งโลกธรรมเป็นสนามแห่งโลกธรรม ใครจะติชมได้ทางด้านนี้กิริยาที่แสดงออกพอใจเขาก็ชมเชยไม่พอใจเขาก็ตำหนิได้ อันนี้เป็นโลกธรรมอันนี้ เราไม่ว่าเนี่ยส่วนอันนั้นยังไงไม่มีใครเอื้อมถึงนะ พ้นวิสัยของสมมุติ เรียกว่าพ้นวิสัยของสมมุติโดยประการทั้งปวง แล้วก็ทำนี่ก็เต็มแล้ว เต็มเม็ดเต็มหน่วยหาที่สงสัยไม่ได้แล้ว บอกชัดๆเลยว่าตายนี่เราจะไม่กลับมาเกิดอีกก็บอกแล้ว บรรลุมาจากสันทิฏฐิโกใครประกาศไว้พระพุทธเจ้าตรัสรู้ขึ้นที่แรกพระองค์แรก สันทิฏฐิโกสุดยอดคือเป็นพระพุทธเจ้าประปึงขึ้นมาดีสันทิฏฐิโกพระองค์แรกต่อจากนั้นก็สาวกทั้งหลายปฏิบัติตัวเองสันทิฏฐิโกสันทิฏฐิโกเป็นสารกัจฉามิของพวกเรา นี่แหละท่านผู้ปฏิบัติจริงตามธรรมเพราะธรรมเป็นสวากขาตธรรม ตรัสไว้ชอบแล้วชอบแล้วทุกอย่างที่สอนยังไงปฏิบัติตามนั้นได้ตามนั้นแหละ ที่เราก็ทำเต็มเม็ดเต็มหน่วยเวลาเราทำความภาคเพียรก็เป็นตามนิสัยดังที่ท่านทั้งหลายเห็นแหละแต่นิสัยตอนนั้นมันยังหนุ่มน้อยนะ สังขารร่างกายมันรวยขาดสะบั้นไปหมด เรื่องที่อ่อนแอท้อแท้รู้สึกว่าไม่มี ในกิริยาและใจดวงนี้มันหนักเป็นของมันเองนี่ฝึกหัด การนอน ยังไม่เคยเล่าพี่น้องหลายฟัง การนอนตั้งแต่วัน ก้าวเขาเป็นนาค ตื่นไปเป็นนาคแม่มานั่งใกล้ๆมานั่งแล้วแม่จะบอกว่ากันนะกำลังเตรียมของถ้าพระครูตะกอนวัดอยู่ที่สถานีวิทยุ วัดตะกอนวัด พระมาพักอยู่เรื่อยเรื่อยลากไปเรื่อยพระมาเรื่อย พอ ท่านพระครูท่านมาทำบุญเขาได้บวชมาทำบุญที่นั่นแล้วท่านจะกลับเราก็จะไปพร้อมกันในบ่าย วันนั้นแหละ พอเราเตรียมของก็ไม่มีอะไร พ่อก็ไปวัดเข้ามาท่านเตรียมของมาแล้วว่ากัน ท่านเตรียมของจะออกแล้วบอกก็เขาเตือนเราแล้วเราก็เตรียมอยู่แล้วไม่มีอะไร เดี๋ยวแม่ก็มานั่งปั๊บนะนี่แม่จะบอกว่าเราไม่ลืมนะ แต่เราไม่ค่อยพูดนะ ฟังอันนี้เก็บลึกเก็บลึกเก็บลึก ข้าแม่สอนแม่ว่าอะไรเราไม่ลืม แล้ววันนั้นนี่แม่จะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างบอกของกงเลยนะ ของลูกคนนี้แม่ไม่ได้มีที่ต้องติ ไม่ว่าหน้าที่การงานอะไรอะไรแม่ยอมรับหมดเลย แต่สำคัญนะลูกนะนี่เอาตรงนี้นะเวลานอนนี่เหมือนตายนะลูกนะ <laughs> นอนนี่เหมือนตายถ้าไม่ปลุกแล้วมันไม่ลุกแหละว่า เราก็จำเอาไว้เฉยคือนิสัยของเรา เวลาจะไปไหนตอนเช้าแต่เช้านะจะบอกแม่ แม่ปลุกหน่อยแล้ววันพรุ่งนี้เช้าจะไปแล้วแต่เช้าพอแม่รับทราบแล้วที่นี่นอนเอาใต้ว่าอะไรนะคือถึงเวลาแม่ก็มาปลุกเองก็หมายว่าไงที่นี่แม่เราจับ นิสัยว่าตายนอนเหมือนตายความจริงเราตายใจอย่างนั้นต่างหาก <coughs> พอแม่รับทราบแล้วก็นอนเอาใต้ว่าอะไร พิดกันกับพี่ชายพี่ชายก็สั่งแม่ไว้เหมือนกัน เวลาตอนเช้าจะไปแล้วแต่เช้าให้แม่ปลุกไว้บางทีแม่ยังไม่ปลุกเขาลุกไปแล้วแต่อันนี้มันตายทุกครั้งว่า ไม่เคยลุกโดยลำพังเลยต้องได้ปลุกทุกทีทุกทีก็มันตายใจเข้าใจไหมแต่เราก็ไม่พูดเฉย ที่ได้ออกไปนี่จะไม่แม่จะไม่ได้ตามปลุกนะลูกนะว่ากันนะ นี่ออกไปบวชคราวนี้นะแม่จะไม่ได้ตามปลุกนะอย่าขายหน้าแม่นะ พระพวกพระ แล้วท่านไปบิณฑบาต แต่ ในบ้านในเมืองกลับเข้ามาไปปลุกท่านบัวมาฉันอาหารยังนอนมาตื่นอย่าให้แม่ได้ยินเลยนะลูกนะแม่จะหัวมุดดินใจเราก็ฟังเฉย มันฟังลึกนะ ไม่พูดแต่ฟังเฉย พอไปแล้วสอนตัวเองเอาแล้วนะนั่นเห็นไหม ตั้งแค่นี้เอาแล้วนะ แม่สั่งทุกอย่างแล้วให้ปฏิบัติตัวให้เป็นตัวของตัวโดยร้อยโดยสมบูรณ์อย่าได้พึ่งใครเลยนะเอานะตั้งแต่บัดนั้นเวลานอนดีดพึ่ง ตั้งแต่วันเข้าหน้า ได้18 พรรษาจนชิน คือนอนในเวลาตื่นนี่สมมติเรามีเพื่อนฝูงนอนอยู่ด้วยกันข้างๆจะตื่นด้วยกัน คือการนอนตื่นของเราเนี่ยมันตื่นแล้วนะผึ่งเลยทันที นี่คือฝึก ไปอย่างนั้นตั้งแต่วันไปเข้าหน้าได้18 ปี ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วภายในใจที่ก็มาปรับปรุงตัวใหม่ ว่าการนอนเช่นนั้นตื่นเช่นนั้นก็ถูกต้องแล้วในการฝึกฝนลงตนเพื่อเป็นคนดีอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เห็นว่าพอเป็นพอไปแล้วให้ปรับปรุงการนอนสมัย พอตื่นขึ้นมาให้รู้ทิศรู้ทางแล้ว ค่อยลุก รู้ทิศทางทิศใต้ทิศเหนือรู้แล้วค่อยลุก เป็น สุภาพความดีงาม ว่ากันสอนเจ้าของ คือตอนที่มันดีดผึ่งๆก็ เพื่อรบข้าศึกไม่รอใจก็ยอมให้ แต่ตอนนี้ก็ข้าศึกอะไรก็ขาดสะบั้นไปแล้ว แล้วว่ากิเลสก็ขาดไปแล้วตั้งแต่พรรษา16ไปถึงพรรษา18ฝึกไป ฝึกการนอนโอ้นานนะ นี่แหละเราถ้าเราได้ฝึกให้มันชินตอนนิสัยแล้ว แก้ยากอยู่นะเช่นอย่างเราตื่นนอนเนี่ยพอตื่นดีถึงเลยนะ ถ้าเพื่อนฝูงนอนอยู่ด้วยกันจะต้องตื่น เพราะนิสัยเราเป็นอย่างนั้นเราฝึกของเรา ถึงพรรษา18ที่จะแก้ไขไปพอรู้สึกดีดผึ่งดีดผึ่งแก้ได้นานนะแก้ตั้งนานกว่าจะมาเรียบร้อยที่พอเรียบร้อยเรียบร้อยไปเลยลุก ตื่นแล้วมันก็ไม่ยอมตื่นลุกมันก็ไม่ยอมลุกเดี๋ยวนี้ไปมันฝึกได้แล้ว ตอนพรรษา18ฝึกเจ้าของฝึกไป คือมันเหมือนแม่เนื้อตื่นในพรานนะ ขนาดนั้นการฝึกเจ้าของฝึกอย่างนั้นมาตลอดเราจึงหาที่ต้องติไม่ได้ในการฝึกเรา ไม่ว่าทางด้านจิตภาวนาข้อวัตรปฏิบัติกับเพื่อนกับฝูงจะให้ปฏิตำหนิเราว่าขี้เกียจขี้คร้านไม่มี มีจะออกหน้าตลอดออกหน้าตลอด ภาษา18ฝึกหัดนอนไป นานนะกว่าจะได้นะได้ก็ได้ แบบได้เรียบเลยนะ ตื่นแล้วมันก็ไม่อยากลุกพลิกทางนี้พลิกทางนี้นี่ฝึกได้แล้วเข้าใจไหม แต่ก่อนถึงเลยนะถึงเลย นี่การฝึกตัวเองฝึกอย่างนั้นแหละจึงไม่ได้มีทางต้องที่เจ้าของในการฝึกอบรมเจ้าของ การเรียนหนังสือเขาก็ว่าเรียนไปด้วยกันไม่พูดแต่การออกปฏิบัติเนี่ยยิ่งเร่ง เอาจริงเอาจังว่าทีเดียว ภาษา18พลิกไปการหลับนอนให้รู้สึกตัวก่อนเรียบร้อยแล้วค่อยลุกค่อยลุกนี่ก็ฝึกได้ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะพอรู้สึกมันดีดก่อนแล้วนะผึ่งก่อนแล้ว18 พรรษาฝึกไป เรียบร้อยฝึกได้เรียบนะจนกระทั่งทุกวันนี้ไม่มีฟื้น ไม่มีกำเริบฝึกได้เรียบร้อยตื่นแล้วเนี่ยพลิกทางนี้เดี๋ยวนี้พลิกทางนี้เดี๋ยวนี้นะมันฝึกได้แล้ว ภาษา18ฝึก แต่ก่อนมันพิลึก ไม่เหมือนคนธรรมดาแล้ว หมดแล้วล่ะ มีอะไรอีกล่ะ